เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเข้าสิบไปที่แต้มรวมร้อยสิบนะครับแต้มรวมร้อยสิบก็คือนะครับหลักร้อยกับหลักสิบนะครับอ่าบวกกันแล้วก็ได้แต้มนะครับก็เดินเง่าต่อเนื่องนะครับ ในแต้มรวมร้อยสิบตัวนี้สิมีเลขอยู่ห้าตัวนะครับมีเลขห้าตัวถ้าเป็นคู่ก็คู่ทั้งหมดคี่ก็คี่ทั้งหมดเนาะนะครับเดินยาวต่อเนื่องนะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่อาจารย์ซีนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับใน อ่างวดนี้นะครับสีแดงมาเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวเราเสมาคำนวณในชุดนี้เนาะนะครับผมก็คือแต้มรวมร้อยสิบนะครับการเดินของตัวเลขนะครับเนาะ เข้ามาตำแหน่งใบเป็นที่เรียบร้อยนะครับในตำแหน่งที่เราเอามาประมวลผลเนาะนะครับ แล้วก็การเดินของตัวเลขนะครับก็จะเข้าร้อยสิบนะครับสามสามเนี่ยเข้าหกแต้มนะครับศูนย์สี่เข้าสี่แต้มแปดหกเข้าสี่แต้ม หกศูนย์เข้าหกแต้มหกหกเข้าสองแต้มหกหกเข้าสองแต้มนะครับ หกเก้าเข้าห้าแต้มศูนย์สี่เข้าสี่แต้มสองสองเข้าสี่แต้ม นะครับแปดสี่สองแต้ม แปดหกสี่แต้มสองศูนย์สองแต้ม เจ็ดเจ็ดสี่แต้มเจ็ดศูนย์เจ็ดแต้มสามเจ็ดศูนย์แต้ม แปดเก้าเจ็ดแต้ม ห้าหกหนึ่งแต้ม หกแปดสี่แต้มนี่งวดล่าสุดเนี่ย งวดล่าสุดเนี่ยสองสองเข้าสี่แต้ม งวดนี้นะครับนะสำหรับในงวดนี้แต้มรวมร้อยสิบได้ไปที่แต้มคู่นะครับสี่ หกแปดศูนย์สอง สี่หกแปดศูนย์สองนะครับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับแต้มรวมร้อยสิบนะครับถ้าเลขหลักสิบของเรานะครับเลขหลักสิบของเราที่เขาจับเด่นมานะครับหลักสิบ บนนะครับหลักสิบบนนะครับที่เราจับเด่นมาในหลักสิบเนี่ยมันสิเด่นไปที่ ตัวนี้นะเด่นไปที่เลขสี่นะครับ เด่นไปที่เลขสี่ ครับ ตัวนี้เด่นที่เลขสี่ตัวร่องก็จะเป็นห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดนะครับมันมีเลขหาตัวเนาะถ้าเราจะจับนะครับถ้าเราจับเราก็จะจับไปที่เลขตัวที่เด่นนะครับ ตัวที่เด่น นะครับตัวที่เด่นก็คือเลขสี่ นะครับสำหรับในหลักสิบนะครับ ถ้าเฮาสิไปว่างหลักสิบนะครับวางหลักสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดก่อนนะครับเนาะเดี๋ยววางหลักสิบก่อนนะครับ นะครับสี่หกแปดศูนย์สองนะครับ ในแต้มรวมนะครับ แล้วก็ในหลักสิบของเรานะครับ หลักสิบ หลักสิบของเรามันสิมีอยู่ห้าตัวนะครับ มีอยู่ห้าตัวเนาะหลักสิบนะครับ สิบบนนะครับเนาะ สิบบน นะครับก็จะได้ไปที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่ก็คือหลักสิบแต่ว่าตัวที่เด่นนะครับตัวที่เด่นในหลักสิบก็คือเขาจับมาเป็นเลขสี่ จับมาเป็นเลขสี่ ตัวที่เด่นนะครับคือเลขสี่ ถ้าเลขสี่เด่นเลขสี่นะครับเราก็จะมาจับเลขสี่นะครับ จับสี่ นะครับเลขสี่นะครับสี่ นะครับก็จะมีห้าตัวนะครับ สี่นะครับสี่ สี่ อะไรได้สี่นะครับก็สี่ศูนย์นะครับ สี่ศูนย์ก็จะเป็นสี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ ถ้าเลขสี่ในหลักสิบนะครับหลักร้อยหลักร้อยต้องเป็นเลขศูนย์นะเข้าแต้มสี่นะครับแล้วก็สี่ นะครับสี่นะครับสองสองสี่ก็จะเป็นหกแต้มเนาะหลักร้อยก็ต้องเป็นเลขสอง หลักสิบเป็นเลขสี่ นะครับหลักร้อยก็ต้องเป็นเลข อะไรได้แปดนะครับต้องเป็นสี่นะครับ นะครับ แล้วก็สี่ สี่อะไรได้ศูนย์นะครับก็สี่หกเนาะ สี่หก นะครับ แล้วก็สี่นะครับเนาะ มันจะมีอยู่ห้าตัวนะครับเพราะว่ามันห้าแต้มนะครับ สี่อะไรได้สองก็สี่แปดนะครับ นะครับหลักร้อยก็จงเป็นตัวนี้นะครับ ศูนย์สี่เข้าสี่แต้มนะครับสองสี่เข้าหกแต้ม สี่สี่แปดแต้ม หกสี่ศูนย์แต้มแปดสี่สองแต้ม นี่ก็คือทาเลขสี่ตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับ ก็ต้องเป็นตัวนี้ นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยตัวเด่นนะครับ หลักหน่วยนะครับที่เป็นตัวเด่นเนาะหลักหน่วยที่เป็นตัวเด่นที่เราจับมานี่นะครับเนาะที่เราจับมานี่นะครับเราจะจับไปที่เก้าสามห้า เก้าสามห้านะครับ จับไปที่เก้าสามห้านะครับเนาะ นะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับ เก้าสามห้านะครับ นะครับถ้าเป็นหลักหน่วยถ้าเป็นเก้าสามห้านะครับ เราก็จะเอาเก้ามาใส่นะเก้ามาใส่ เอาเก้ามาใส่ตรงนี้เนาะ เก้า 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 เก้านะครับก็จะเป็นสามตัวบนนะจะเป็นสามตัวบน ศูนย์สี่เก้า สองสี่เก้า สี่สี่เก้า หกสี่เก้า แปดสี่เก้านะครับแล้วก็สามนะครับก็จะเป็นศูนย์ สี่ สาม แล้วก็จะเป็นสอง สี่ สาม สี่ สี่ สาม หก สี่สาม แล้วก็แปด สี่ สาม แล้วก็หานะครับเนาะศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ห้า แล้วก็สี่ สี่ ห้า หก สี่ ห้า แล้วก็แปด สี่ห้า นะครับอันนี้คือเข้าจับตัวเด่นเพียงตัวเดียวในหลักสิบนะครับ หลักสิบเป็นเลขสี่ ถ้าหลักสิบเป็นเลขสี่หลักร้อยต้องเป็นศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับมันถึงจะเข้าแต้มคู่นะครับตัวนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็คือหลักสิบเลขสี่ นะครับ ตัวเด่นนะครับเนาะ ถ้าหลักสิบเนี่ยตัวนี้นะครับสองตัวนี้ ห้ากับหกนี่ติดดับนะครับ ติดดับหลักสิบห้ากับหกติดดับหลักสิบนะครับ แล้วบานที่นี่ก็จะเหลือเลข เจ็ดกับแปดครับเจ็ดกับแปด เหลือสองตัวเจ็ดกับแปด ในหลักหน่วยนะครับ ในหลักสิบนะครับในหลักสิบ สองตัวนี้ถ้าเป็นแปดนะครับถ้าเป็นแปด อ่าแปดนะครับ ถ้าเป็นแปดในหลักสิบนะครับ ถ้าเป็นแปดในหลักสิบถ้าแปดในหลักสิบก็จะเป็นตัวนี้สี่หกแปดศูนย์สองตัวใดจะเข้าแต้มบ้างถ้าเป็นแปดในหลักสิบเนาะแปดในหลักสิบ แปด นะครับแต้มรวมก็จะเป็นสี่ หก แปดศูนย์สอง นี่แต้มรวมร้อยสิบนะครับ ตัวนี้นะครับแปดตัวนี้ถ้าเป็นแปดนะครับ แปด แปดอะไรได้สี่นะครับ ก็จะเป็นแปดหกนะครับก็จะเป็นหก หกแปดนะครับหลักร้อยต้องเป็นเลขหก นะครับ แปด นะครับ แปดอะไรได้หกนะครับก็จะเป็นแปดแปดนะครับ แปดแปด แปด แปดอะไรได้แปด ก็จะเป็นแปดศูนย์นะครับ ศูนย์แปดเนาะ แล้วก็แปด แปดอะไรได้ศูนย์นะครับก็จะเป็นแปดสอง อ่ะสองแปดแล้วก็แปด แปดอะไรได้สองก็จะเป็นแปดสี่นะ นะครับก็จะเป็นสี่แปด นี่ก็คือหลักร้อยนะครับอันนี้หลักสิบอันนี้หลักร้อยนะครับหลักหน่วยก็เก้าสามห้านะครับก็เอาเก้ามาใส่นะครับ เก้า เก้าเก้า นะครับ อันนี้ถ้าเป็นเลขแปดนะครับ แล้วก็ หก แปด สาม แปดแปด สาม ศูนย์แปด สาม นะครับแล้วก็สอง แปด สาม สี่ แปด สาม นะครับแล้วก็หก แปดห้า แปดแปดห้า ศูนย์แปดห้า สองแปดห้า แล้วก็สี่ แปด ห้า นะครับถ้าหลักสิบเป็นเลขแปด นะครับ ถ้าหลักสิบเป็นเลขแปดนะครับ นะครับเนาะเลขแปดก็เด่นมาหลายๆสูตรนะครับเลขแปดก็เด่นมาหลายๆสูตรนะครับ สี่กับแปด ตัวที่ไม่ติดนะครับแล้วก็เป็นตัวเด่นที่มาในหลายๆสูตรก็คือเลขแปดในหลักสิบนะครับ สี่กับแปดเด่นสี่นะครับสี่ก็จะไปที่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ นะครับชุดนี้ นะครับในแต้มร่วมตัวนี้นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาเขาจับนะครับนี่นะครับเนาะเขาจับในงวดที่ผ่านมาคือตัวนี้นี่ครับแต้มรวมในงวดที่ผ่านมาได้ตัวนี้ แปดศูนย์สองสี่หกตัวนี้เนาะนี่ครับแต้มรวมร้อยสิบ นะครับก็คือตัวนี้ในงวดที่ผ่านมาได้ตัวนี้นะครับ แปดศูนย์สองสี่หก นะครับแปดศูนย์สองสี่หกเขาก็เลยมาจับนะครับจับตัวนี้ โอ้ นะแปดศูนย์สองสี่หกตัวนี้นะครับในหลักสิบของเขานะครับหนึ่งสองสามเนี่ยครับหลักสิบตัวนี้หนึ่งสองสาม นะครับเอาแต้มตัวนี้มาจับหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับถ้าเป็นหนึ่งในหลักสิบ ถ้าเป็นสองในหลักสิบก็ตัวนี้สองในหลักสิบก็จะเป็นหกสองแปดสองศูนย์สองสองสองนี่จะเข้าตัวนี้นะครับ เข้าสองสองนะครับเพราะว่าเลขออกไปที่สองสองเจ็ด นี่นะครับเข้าตัวนี้นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สี่สองนะครับถ้าเลขสองถ้าเลขหลักสิบเป็นเลขสามก็จะเป็นห้าสามเจ็ดสามเก้าสามหนึ่งสามสามสามนะครับเข้าชุดนี้นะครับเข้าสองสองในแต้มรวมร้อยสิบนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอาหลักหน่วยมาใส่ก็จะเข้าสามตัวตรงนะครับ จะเข้าสามตัวตรงเลย นะครับหลักสิบพอจับมาสามตัวหนึ่งสองสามสำหรับในงวดนี้นะครับหนึ่งสองสามตัวนี้นะครับ นะครับหนึ่งสองสามตัวนี้นะครับหลักสิบในงวดที่ผ่านมาก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ เนี่ยครับเลขมันจะมีสามตัวเนี่ยครับมันจะเรียงแต้มไปเลยนะครับสองมาหลักสิบสี่มาหลักสิบหกมาหลักสิบศูนย์มาหลักสิบเจ็ดมาหลักสิบสิบศูนย์ศูนย์มาหลักสิบเจ็ดมาหลักสิบแปดมาหลักเก้ามาหลักสิบหกมาหลักสิบแปดมาหลักสิบหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะไปสองมาหลักสิบ สองมาหลักสิบนะครับงวดนี้นะสามสี่ห้าสามสี่ห้านะครับตัวนี้สามสี่ห้า นะครับ นะครับ แต่ว่านะครับเนาะในสูตรนี้สามสี่ห้าตัวนี้ นะครับมันก็ชนตัวนี้สี่กับห้าชนสี่กับห้าตัวนี้นะครับแล้วก็ในสูตรที่ความนาสิเป็นนะครับเนาะเข้ามาเทียบแล้วนะครับเนาะก็มีอยู่ สูตรหลักนี่นะครับชนตัวนี้แล้วก็มีอีกสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้ นะครับสูตรนี้สูตรที่เราเทียบชนนี่นะครับก็มาชนสูตรนี้ก็คือหนึ่งสามสี่ตัวนี้ หนึ่งสามสี่นะครับก็มาชนสามสี่หกเจ็ดแปดตัวนี้นะครับไม่มีตัวชนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะตัวชนตัวนี้แล้วก็มาชนตัวนี้ นะครับ ชนตัวนี้แล้วก็สามกับสี่ที่เราเทียบมาตัวนี้นะครับสองสูตรเทียบชนในหลักสิบ นะครับก็ชนสามกับสี่ สามกับสี่เพราะมันสามกับสี่ในสองตัวนี้นะครับก็มีตัวชนถึงสามสูตรนะครับตัวมีตัวชนถึงสามสูตรสูตรหลัก แล้วก็มีสูตรนี้แล้วก็มาเทียบกับสูตรนี้อีกนะครับเนาะก็ชนกันสาม สี่เพราะฉะนั้นสูตรนี้ไม่มีตัวชนเลยในหลักสิบนะครับก็มีตัวชนสาม สี่เพราะฉะนั้นนะครับเลขนะครับตัวที่เฮ้าจับมาถ้าเป็นสูตรหลักนี่ก็ชนสี่ตัวเดียวก็วางไปที่เลขสี่เลยนะครับเนาะ นะครับวางไปที่เลขสี่ในในสามตัวบนถ้าจับออกมาจะเป็นแบบนี้เนี่ยครับถ้าเป็นเลขสี่ในหลักสิบ นะครับศูนย์สี่เก้าสองสี่เก้าสี่สี่เก้าหกสี่เก้าแปดสี่เก้าศูนย์สี่สาม สองสี่สาม สี่สี่สาม หกสี่สาม แปดสี่สาม ศูนย์สี่ห้า สองสี่ห้า สี่สี่ห้า หกสี่ห้า แปดสี่ห้านะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งแต้มร่วมสามตัวบนเนาะนะครับผมเดี๋ยวนะครับบัตรบัตรเข้าสี่สรุปเดี๋ยวเขาก็ที่จับแบบในงวดที่ผ่านมาเราก็จับสรุปไปที่หลักสิบไปที่หนึ่งสองสามนะครับไปที่หนึ่งสองสามเลยงวดนี้นะครับเราจะจับสามตัวให้เรานะครับแต่มาเด่นไปที่สี่ก่อนนะครับอันดับแรกเนาะนะครับผมเอานะครับผมนี่ก็เด่นสี่เลยนะครับในหลักสิบจับแต้มออกมาแล้วหลักร้อยจะต้องเป็นศูนย์ สอง สี่ หก แปดก็คือเป็นเลขคู่นั่นเองนะครับเลขหลักร้อยเป็นเลขคู่นะครับ เป็นเลขคู่นะครับ หลักร้อยเป็นเลขคู่นะครับ หลักหน่วยเราก็จับไปตามตัวเด่นนะครับ แล้วก็แต้มรวม สาม ตัวบนมาจับเนาะก็จะได้ สาม ตัวบนตรงสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนๆไปเลย สวัสดีครับ